สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็มีหลายจุดนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือที่ตะวันออกกลางและดูท่าทีท่าทางแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะลุกลามบานปลายเนี่ยสูงมากนะครับเพราะว่าความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับฮามาสก็ดีกับเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนก็ดีเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆและยิ่งมีโอกาสจะเกิดสงครามตรงกับอิหร่านหรือไม่นะครับเพราะว่าทางนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเนี่ยสาบานนะที่จะล้างแค้นอิหร่านแต่จนขณะนี้ยังไม่เห็นสัญญาณนะครับในขณะที่กลุ่มฮูตีซึ่งหนุนหลังโดยอิหร่านเนี่ยก็โจมตีต่อเนื่องนะครับบรรดาเรือที่เข้ามาในทะเลแดงวันนี้ก็มีการโจมตีนะใหญ่จากทางด้านสหรัฐอังกฤษใส่ฮูตีซึ่งอิหร่านก็ไม่พอใจนะครับดูข่าวแปลต่างประเทศที่หนึ่งครับ อย่ากล้าท้าทายต่อจุดๆการเตือนโต้ตอบเอาคืนของอิหร่านต่อสหรัฐหลังเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ B-2 โจมตีฮูตีอิหร่านคำรามนะครับหลังบรรดาการโจมตีที่นำโดยสหรัฐต่อฮูตีพวกคุณอย่ากล้าท้าทายเตหะรานเตือนสหรัฐอังกฤษและอิสราเอลผู้ช่วยของผู้นำสูงสุดนะครับประณามการโจมตีด้วยเครื่องบิน ทิ้งระเบิดนะครับ B-2 ต่อฮูตีอิหร่านนะครับได้ประณามอย่างแข็งกร้าวต่อบรรดาการโจมตีร่วมกันทางอากาศของสหรัฐอังกฤษต่อฮูตีของเยเมน โฆษกนะครับกระทรวงการต่างประเทศนะครับอิสมาอิลแบกกาอีนะครับได้เรียกการโจมตีต่างๆนั้นว่าเป็นการละเมิดหนึ่งที่โจ่งแจ้งแบกกาอีนะครับได้กล่าวว่าการกระทำต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แสดงให้เห็นการสมรู้ร่วมคิดนะครับในบรรดาความโหดร้ายของไซออนิสต์ในปาเลสไตน์เขาได้เน้นย้ำว่าสหรัฐและอังกฤษได้ละเมิดนะกฎบัตรสหประชาชาติและบทบัญญัติต่างๆของกฎหมายระหว่างประเทศอิหร่านนะครับเตือนสหรัฐและอังกฤษนะกล่าวโดยอิสมาอิลแบกกาอีนะครับโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศนะว่า บรรดาการกระทำที่ก้าวร้าวและขาดการไตร่ตรองนะทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยของสหรัฐและอังกฤษต่อประชาชนที่ถูกกดขี่และกล้าหาญของเยเมนเป็นหนึ่งการนะเข้าร่วมที่เป็นอันตรายของสองประเทศนี้ในการขยายตัวบรรปลายของความไม่มั่นคงและความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันตกซึ่งนะสนับสนุนนะระบอบปกครองอิสราเอลที่จะต่อเนื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และ นะครับ ความกระหายสงครามต่อไปบรรดาการโจมตีของสหรัฐและอังกฤษต่อเยเมนและการทำลายล้างของโครงสร้างพื้นฐานที่วิกฤตสำคัญของประเทศนั้นเนี่ยไม่สามารถนะครับกัดเซาะทำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาตินั้นร่วมกับบรรดาแนวร่วมต่อต้านของปาเลสไตน์และเลบานอนลงได้นะอิหร่านได้เตือนสหรัฐและอังกฤษนะครับของการขยายตัวบรรปลายความไม่มั่นคงและความตึงเครียดในเอเชียตะวันตกในวันที่ 16 ตุลาคมนะครับทหารสหรัฐและอังกฤษได้ทิ้งระเบิดต่อเนื่องของเป้าหมายต่างๆในบรรดาพื้นที่ที่ถูกควบคุมโดยฮูตีบรรดาเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนนะครับ B-2 ของกองทัพอากาศสหรัฐได้ดำเนินการโจมตีต่างๆนั้นต่อบรรดาที่ตั้งจัดเก็บอาวุธ 5 แห่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรอยออสตินนะครับได้ แจ้งนะครับเกี่ยวกับปฏิบัติการพิเศษนะร่วมกันทางการทหารนั้น บรรดาเครื่องบินรบสหรัฐและอังกฤษได้ถูกรายงานนะครับว่าได้ทิ้งระเบิดเมืองหลวงซานาของเยเมน และบรรดาพื้นที่อื่นๆ โฆษกฮูตีนะครับได้สาบานว่าบรรดาผลที่จะตามมาที่รุนแรงนะฮะสำหรับบรรดาการโจมตีต่างๆนี้ กลุ่มที่ถูกหนุนหลังโดยอิหร่านนะครับได้สัญญาที่จะต่อเนื่องการโจมตีต่างๆ ต่อไป จนกว่าการบุกรุกนะครับต่างๆของอิสราเอลยุตินะครับเป็นข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ ก็เห็นชัดขึ้นนะครับว่าขณะนี้เนี่ยมีโอกาสความสุ่มเสี่ยงของการขยายตัวบรรปลายในระดับกลางสูงทีเดียวนะ เมื่อมันไม่ได้มีการรบกันที่จุดเดียวนะอย่างก่อนนะในฉนวนกาซาตอนนี้ไปเปิดศึกภาคพื้นดินนะครับกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนของทางอิสราเอลนะครับแล้วก็การโจมตีตรงของอิหร่านใส่อิสราเอลก็ดี ฮูตีก็ยังไม่หยุดนะครับทางตอนใต้ก็ยังถล่มเรือที่เข้าทะเลแดงต่อไป ขณะนี้สหรัฐอังกฤษเนี่ยนะปฏิบัติการพิเศษนะทางอากาศโจมตีใส่ฮูตีอย่างรุนแรงนะครับด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 นะเรียกว่าปูพรมทีเดียวทำให้อิหร่านก็ออกมานะกล่าวว่าจะเอาคืนกับสหรัฐแน่นอนนะครับให้ยุติเสียนะเพราะว่ามองเห็นแล้วว่าสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวกับอิสราเอล ก็ต้องระวังนะครับขยายตัวบรรปลายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ